สวัสดีค่ะ ชื่อจีระนันท์ผลมาศค่ะ รับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรการทรงสถิตบางพลีค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมาขอเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับโรคโควิดค่ะ ข้าพเจ้าได้ไปตรวจโรค ที่โรงพยาบาลในวันที่ 6 ตอนเช้าค่ะ ได้รู้ผลในตอนเย็น ข้าพเจ้ารู้ว่าพอป่วยเป็นโรคโควิดแล้วรู้สึกมีความกังวลมาก แล้วก็ตกใจเพราะว่าเราอยู่คนเดียว คือเราจะทำยังไง เราจะรักษาทันไหม ข้าพเจ้าจึง ได้โทรไปที่บ้านไปบอกแม่บอกพี่สาวหลานทุกๆคน แล้วก็บอกเพื่อนของเราที่คริสตจักรด้วยค่ะ พอพี่สาวพอทางบ้านเขารู้ เขาก็กังวลมาก เขากลัวว่าเราไม่มีที่รักษา เพราะว่าข่าวเขาก็ออกใช่ไหมคะว่าโรงพยาบาลล้นแล้วไม่มีที่จะรักษาคนแล้ว เขาจึงปรึกษากันว่าที่จะหารถมารับเรา แล้วก็มีการติดต่อไปที่ ผู้ใหญ่บ้านทางโน้นค่ะ เขาก็ประสานงานให้ เขาก็สื่อสาร เขาก็โทรมาบอกว่ามีรถที่จะไปรับแล้วนะ แต่รถนั้นเราต้องจ่ายค่าโดยสารเองนะ คือรถนั้นเขาบอกว่าค่ารถ 8,500 แต่ข้าพเจ้าในเวลานั้นไม่รู้หรอกว่าเราจะเอาเงินจากที่ไหน แต่ด้วยความที่เรากังวล ด้วยความที่เราอยากรักษา เราก็ตอบตกลงเขาไป แต่พอสักพักหนึ่งทางโรงพยาบาลก็โทรมาเหมือนกัน เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะเอารถมารับแล้วนะ เราก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามาก เราจึงรีบโทรกลับไปที่บ้านบอกว่า คือไม่เอารถแล้วนะ คือทางโรงพยาบาลเขาจะมารับแล้วในวันพรุ่งนี้ และขอบคุณพระเจ้ามากยิ่งกว่านั้นคือ สักพักหนึ่ง เขาโทรมาตอนเช้าอีกครั้งที่สองเขาจะโทรมา บ่ายเย็นๆก็โทรมาอีกว่ารถจะมารับ เย็นนี้แล้วนะ เจ้าก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นหนักมากเลย เป็นหนักถึง กระทั่งที่แบบมีแต่นอน นอนแล้วก็นั่งแล้วก็นอน แล้วจะจัดของจัดเสื้อผ้าอย่างไรนี่ยังจัดไม่ไหวเลย แต่พอข้าพเจ้าได้รู้ว่ารถจะมารับนั้น ก็บอกกับรถว่าให้มารับเราเป็นคนสุดท้ายนะ เพราะเรานั้นไม่มีแรงที่เก็บเสื้อผ้าเลย เขาก็ตกลงตามนั้น และพอสักพักหนึ่งที่เราเก็บเสร็จเก็บอะไรพอดี เขาก็มารับ รถมารับ สักพักหนึ่งก็จะถึงโรงแรม และตอนที่เราลงรถนั้นเราไม่มีแรงเลย เราก็นั่งอยู่ข้างๆรถนั้น พยาบาลบอกว่าป้าก็นั่งอยู่ตรงนั้นเลยนะ เดี๋ยวเขาจะเอารถเข็นมารับเรา เขาก็เอารถเข็นมารับเราถึงที่พักโรงแรม ขอบคุณพระเจ้าในการจัดสรรที่มาจากพระเจ้าเราได้โรงแรมที่สะอาดแล้วก็ดีด้วยแล้วก็คนที่อยู่กับเราเนาะเขาเป็นน้อยกับเราเขาก็ดูแลเราในทุกๆอย่างด้วยเขายกกับข้าวหรือว่ายกน้ำต้มน้ำอุ่นอะไรให้ทุกอย่างแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้ารักษาตัวอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งก็เห็นการดูแลรักษาจากหมอหมอเขาจะมาดู3ครั้ง แล้วก็จะมีการเอ็กซเรย์ 3-4 ครั้งด้วยข้าพเจ้าถึงเป็นหนักถึงอาการที่ลงปอดด้วยแต่หมอก็ให้ยารักษา ฆ่าเชื้อกินอะไรจนครบพอ ถึงระยะหนึ่งก็ได้กลับมากักตัวที่ห้องอีก14วัน พอข้าพเจ้ามาถึงบ้าน วันแรก รู้สึกหอบรู้สึกเหนื่อยมากเลยรู้สึกเป็นกังวลมากเลยเหมือนกับเรายังไม่หายเราทำไมเราเหนื่อยเราหอบอย่างนี้ข้าพเจ้าก็เอาใบแพทย์ที่หมอให้นั้นมาอ่านในการที่เราจะดูแลตัวเราในการที่เรามากักตัวอยู่มันก็มีบอกว่าหมอบอกว่าถ้าเราเหนื่อยหรือหอบให้เราโทรหา โรงพยาบาลทันทีเลยก็จะเอารถมารับข้าพเจ้าก็ยิ่งรู้สึกกังวล แล้วทำไมข้าพเจ้าต้องกลับไปโรงพยาบาลอีกเหรอเราต้องกลับไปที่โรงพยาบาลอีกเหรอข้าพเจ้ากังวลข้าพเจ้าจึงให้พี่น้องของเราอธิษฐานเผื่อว่าให้อาการหอบเหนื่อยนี้ให้มันหายไปนะที่ลูกจะไม่ต้องไปโรงพยาบาลพอวันรุ่งขึ้นก็เห็นอาการนั้นดีขึ้นข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าในครั้งนี้และขอบคุณพระเจ้าในการดูแลที่บ้านในการที่มากักตัวเห็นการดูแลของพระเจ้าผ่านพี่น้องที่คริสตจักรของเราไม่ว่าการจะเป็นการจะเตรียมอาหารการส่งอาหารมาให้แล้วก็เพื่อนที่โรงงานของเราด้วย เราขอบคุณพระเจ้าในประสบการณ์ครั้งนี้ที่เราได้ผ่านมาได้ เพราะว่าเราเชื่อวางใจในพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรารู้ว่าพระเจ้าจะทรงดูแลเราขอบพระคุณพระเจ้าในการผ่านวิกฤตครั้งนี้และเห็นการดีของพระเจ้าในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการที่เราได้อ่านพระคัมภีร์ได้ใคร่ครวญในพระคัมภีร์ของพระเจ้าด้วยและเราได้ตระหนักถึงความรักของพระเจ้า ประสบการณ์ครั้งนี้ได้ทำให้เราได้รักพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอหนุนใจพี่น้องในคริสตจักรของเรานะคะที่อยู่ในความเชื่อของพระเยซูคริสต์เราอย่าหวั่นไหวเราอย่าวิตกเราอย่ากังวลแม้เราจะเจอปัญหาหนักขนาดไหนให้เรามั่นใจในพระเจ้าเชื่อวางใจในพระองค์เชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเราและเราเชื่อว่าวิกฤตที่เราเจอสิ่งที่เราเจอหลังวิกฤตนั้นเราจะผ่านพ้นแล้วเราจะเห็นพระพรของพระเจ้าที่มาถึงเราจงเชื่อและวางใจในพระเจ้าค่ะเพราะว่าพระเจ้านั้นรักเราพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราพระเจ้านั้นหวงแหนเราทุกๆคน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
หามีใครเทียบได้
พระเจ้าอวยพรค่ะ
ทรงโปรดประทาน